สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆนะครับ FC แฟนช่องวันนี้ก็อยู่กับเซียนขอนแก่นนะครับ วันที่ 7 เดือน 5 พศ 2566 นะครับวันนี้ก็จะมาตามแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวันที่ 7 เดือน 5 พศ 2566 แนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ VIP นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็คือ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับ ย้ำนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็ จะเน้นไปที่ลาวสตาร์เฉพาะกิจนอยรวมลาวโจรดาวโจรปกติดาวโจร VIP นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก่อนที่จะไปตามแนวทางวันที่ 7 นะครับเราก็จะขอสรุปแนวทางวันที่ 6 เดือน 5 นะครับพศ 2566 นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นสรุปผลนะครับวันที่ 5 วันที่ 6 เดือน 5 นะครับ สำหรับหุ้นนอยรวมนะครับเซียนขอนแก่นก็จะเน้นไปที่ลาวสตาร์เฉพาะกิจนอยรวมดาวโจนส์นะครับสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 6 นะครับ สรุปผลนะครับสรุปผล นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้แนวทางไปวันที่ 6 นะครับก็ยินดีด้วยสำหรับท่านที่ไม่ได้นะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเซียนขอนแก่น ยังไม่ได้ลง อยู่ ทางช่องให้นะครับเพราะว่าติดธุระอยู่นะครับผมก็สำหรับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆท่านใดที่ ตาม ที่โทรมาหรือว่า เซียนขอนแก่นส่งให้ก็ดีนะครับก็ ยินดีด้วยนะครับวันที่ 6 นะครับเซียนขอนแก่นก็มีส่งให้บ้างแล้วก็ส่งในกลุ่มนะครับผมวันนี้ก็จะสรุปผลให้นะครับก็จะมาวางแนวทางวันที่ 7 ให้ต่อนะครับสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 6 นะครับเด่นวิ่งรูด 1 รอง 1 กับ 0 นะครับเด่นกับ 1 กับ 0 นะครับ เบิ้ลก็คือนะครับดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมดูไปพร้อมๆกันเลย นะครับสำหรับ สรุปผลวันที่ 6 ดูไปพร้อมๆกันนะครับดูไปพร้อมๆกันเลย สำหรับเนี่ย วันนี้มันเป็นวันหยุดนะครับเซียนขอนแก่นอยู่ที่ บ้านนะครับไม่ได้ออกไปไหนก็ดูวิวหลังบ้านที่ วิวสวยๆดอกกระดาษนะครับ ต้นอะไรผมก็ไม่แน่ใจต้นหมากต้นพลูแล้วก็สวน ผักสวนครัวนะครับอยู่ด้านหลังดูไปพร้อมๆกันครับสรุปผลนะครับมาดูไปพร้อมๆกันแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ 6 นะครับสรุปผลกันต่อนะครับ สำหรับลาวสตาร์นะครับเซียนขอนแก่นหาผลของลาวสตาร์ไม่เจอท่านใดที่รู้ผลหรือว่าทราบผลก็ ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ มาดูจับนอยกาชาดนะครับเซียนขอนแก่นก็ สำหรับนอยกาชาดนะครับบนก็144นะครับ144นะครับ ล่าง52ก็เข้าไปแค่วิ่ง1บนนะครับวิ่ง1 4 1 4 4นะครับก็ จับเซียนขอนแก่นก็จับคู่14แต่ไปอยู่แถวหน้าก็ปรากฏว่าเข้าแค่วิ่ง1นะครับ มานอยเฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจนะครับบน609ล่าง54นะครับก็เข้าวิ่งรูด0นะครับเข้าวิ่ง0นะครับเข้าที่วิ่ง0วิ่งรูด0ก็จะมา09นะครับถ้าวิ่งรูด0 09นะครับเฉพาะกิจนะครับเข้าวิ่ง0มารอบพิเศษนะครับบน868ล่าง02ก็เข้าไปที่วิ่งรูด0อีกนะครับเข้าไปที่วิ่งรูด0ก็คือ02นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็คงจะได้เฮนะครับได้เฮ นะครับผม หรือว่าท่านใดที่มีทุนเยอะก็สามารถนำไปเล่น19ประตูได้นะครับมาดูรอบพิเศษ ครับนอยรอบพิเศษบน868บน รอบพิเศษผ่านไปแล้วครับ02นะครับมาดูรอบปกตินะครับใครที่ตามก็904ล่าง27ก็เข้าไปที่04นะครับ รอบปกตินะครับผมรอบปกติ เมื่อกี้วางครั้งหนึ่งแล้วแต่ปรากฏว่าเสียงไม่มีนะครับก็เลย มาทำใหม่นะครับมาทำใหม่นี่คือรอบปกตินะครับ ส่วน VIP นะครับ624ล่าง84ก็หลุดไปนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นใครตามรอบปกติก็ยินดีด้วยนะครับเข้าไปที่04ตรงๆนะครับ เข้าไปที่04ตรงๆก็ มาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อ สำหรับแนวทางวันที่7นะครับ แนวทางวันที่7ของเซียนขอนแก่นนะครับแนวทางวันที่7วันที่7เดือน5นะครับ เซียนขอนแก่นนะครับ มาดูกันต่อเลย นะครับเซียนขอนแก่นวันที่7นะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับทำไปสดๆพร้อมๆกันเลย ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ วันที่7เดือน5 66นะครับ ปากกาก็รู้สึกว่าจะหมดน้ำหมึกก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ นะครับผม อ้าวปากกาสีดำ ปากกาสีดำหมดน้ำหมึกหมดเลย จะสิทธิ์ให้พี่ๆเพื่อนๆหรือเปล่าเนาะ ไม่เป็นไรนะครับฝากขอโทษด้วย เซียนขอนแก่นนะครับ เอาสดๆนี่เลยนะ เซียนขอนแก่น หุ้น นอยรวมนะครับนอยรวม ลาว ดาวโจนนะครับดาวโจน นะครับผมขอให้อ่านออกเนาะ พี่น้องเนาะ ครับผมขอให้อ่านออก ต้องขอโทษด้วยนะครับ เด่นวิ่งรูดนะครับเด่นวิ่งรูด สำหรับวันที่7นะครับเด่นวิ่งรูดนะครับ5กับ4นะครับจับคู่ชุดเด่นเลยนะครับ1ชุด เบิ้ลก็คือ5 5 4 4นะครับ ลองด้านหลังที่ ประกาศหมดมือหมดเลย นะครับสำหรับสายวิ่งกับสายรูดก็วิ่งรูด4วิ่งรูด5นะครับเซียนขอนแก่นก็เน้นไปที่วิ่งรูด5นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดนะครับ เด่นวิ่งรูด5นะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด5สำหรับท่านใดที่มีทุนเยอะก็สามารถนำไปเล่น19ประตูได้นะครับ จับคู่นะครับจับคู่ก็57 58 59นะครับ50 51นะครับส่วนรอง4นะครับก็คือ47 48 49 40แล้วก็41นะครับ41สำหรับ เจาะเซียนขอนแก่นก็เจาะให้ไปที่ นี่57นะครับเอาด้านหลังกันแล้วกัน57ด้ามไหนก็เหมือนกันหมดโทษทีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ58 50 51นะครับส่วน4รอง4ก็47 48 40แล้วก็41นะครับ อ๋อ เดี๋ยวนะครับ อีกอ๋อใบที่ทำเมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะ โทษทีนะครับโทษทีไม่เป็นไรเดี๋ยวเซียนขอนแก่นอ๋อเห็นแล้วครับเห็นแล้วขอโทษขออภัยเพื่อนๆนะครับใบแรกที่เขียนไว้ชัดกว่าอ่ะไม่เป็นไรนะครับใบแรกที่เขียนไว้ชัดกว่านะครับ เจาะให้ไปที่57 58 5 58 50 51นะครับ47 48 40 41ครับตัวเจาะเน้นๆนะครับส่วนตรงกลางก็กันทุนนะครับตรงกลางกันทุน เน้น4คู่หน้านะครับเน้น4คู่หน้านะครับเน้นๆ แล้วก็4คู่ท้ายเน้นๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับถ้าไม่ทันเซียนขอนแก่นก็เข้าไปดูช่อง YouTube นะครับพิมพ์ภาษาไทยบอยไม้สระอีทอทหารสระอีนะครับ มีจุดด้วยนะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีจุดนะครับ C ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก A N N E L นะครับ BT Channel นะครับวันนี้ นะครับเซียนขอนแก่นก็ฝากไว้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้มี ตัวเลขไว้ในใจก็ สามารถที่จะนำมาประกบกับตัวเลขเด่นของเซียนขอนแก่นได้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆพี่ๆน้อง ทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า อ๋อสรุปให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับฮานอยนะครับสำหรับฮานอยหุ้นต่างๆวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยว เซียนขอนแก่นจะวางแนวทาง รัฐบาลไทยให้ต่อนะครับหลังจาก วางหุ้นให้เรียบร้อยแล้วก็จะวางรัฐบาลไทยให้ต่อนะครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีครับผม